ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ก็ เอาเห็ดมานะคะ เออ อืม กระมังซักผ้าแล้วขึ้นมาอีกเพิ่
ใช้กะละมัง
เด้ขึ้นมาอีกสั่ง
เฮ็ดละมัก
โอ้ย
ก็ใช้กะละมังให้อยู่
นี่เห็ดในนี่เซฟเลยรถเอ้ย
เออเฮ็ดแดงู
เห็ดก้ามป
บ่
เห็ดก้ามปูไม่ใช่เห็ดแดงมันก็เคี่ยวกึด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  พ่อมึงใส่อะไรไปมั่งวะ
จัก
โอ้ย เอาเปิดดู
แม่แกงจัง
บ่ต้ม ต้มอัดตู้นะ เพราะว่ามันเยอะกินไม่หมดหรอก
อืมอืมแม่น โลด
แล้วว่าเห็ดอยู่แต่พุ่นก็มีอยู่เห็ดละโงกอยู่ตู้ผู้อัดเต็มอยู่
ก็จะออกคักเนาะ
สิไปอีกอยู่มืออื่นได้คอนเทนต์หลายอยู่ได้สิบกว่าคลิปแล้ว
บ่
คลิปหนึ่งมันหลายพันเลย กว่าหลายสุดเด้อ รออีกไม่นานเดี๋ยวจะไปชื่อโทรศัพท์ให้สองเครื่องผมบักเลเครื่องหนึ่งมึงเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ได้เงินกำลังได้เงินห้าพันบาท เอาเครื่องสี่พันเนาะ จ๊ะเอ อันนี้ก็ อยู่ในหม้อนะคะ อืม ไม่ ติดเหลืองเลย นี่ก็อยู่ในหม้อนะคะ เต็มหม้ออยู่เห็ดละโงกค่ะ หืม จ๊ะเอทำอะไรอย่างเนาะ เอาหุ้ยเลมาทำอะไรวะ โอ้ มึงนี่เนาะ โอ้ยคำแรมกันเอาไปให้ดอกอันนั้นก็ได้ กันไปให้ย่าล่ามกันไม่ได้ให้อีติ่ง กินก็ย่าแล้วกันให้เท่านะ จบ
ปั๊มไม่ผลกระต้านะมัน มันพ่อแล้วล่ะมา
พอพอกันเลยเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ เละพอ ล้างตีนนะกันทูบ้านแล้วเด้อ
ตัวมันดี
ออกเลยเอาออกเลย แล้วบ่ได้ใส่ส่งเท่าผัด เอ็ดเพลอ กันเลยสิเอ็ดเพลอกันจะท่ายเท่ากับเท่าไม่ได้ใส่ส่ง อืม
เสือมันเหรอ
อืม อืม หมอน้อยหมอน้อยหมอน้อย หมอน้อยน้อยน้อยอันนี้จะเอจะเอตุ๊ดตุยตุ๊ดตุย ตุ๊ดตุยตุ๊ดตุย บ่ฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ย เน่เน่เน่ นึ่งข้าวก่อนบ่
วันนึงแล้วโชว์เต่านะ เก่งก็เก่งเหรอ
นี่จะเอ จะเอ เดี๋ยวให้เดี๋ยวชื่อรถมาให้เล่นเด้อ อันนี้ก็เล่นตะกร้าไปก่อนนะคะ จะ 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 จะ
เพชรพูเลอกับว่าจะเพชรพูเลอแล้วมันยำคือๆ
โอ้ยเฮ็ดกำปูที่บอกเรานี่ พวกอิลิตาฐานนี่ได้กินร้อยรอบแล้วก็อีรถ
ก็ไม่จริงมันถามเนาะ
โอ้ยเฮ็ดพี่เบื่อเลย
เฮ็ดซ้ำมาปีแล้วก็แล้วแล้ว
กินอยู่เป็นปีกันพี่แจ๊คเขาก็เอาไปทิ่มดอกนะ
แล้วก็กินหูจักบ่
ผมไม่ได้ทิมนั่นน่ะ
เด็กหูจักที่ดอกมา
จักแค่
เอาจกเอาเพลอนะมือนะเอา เอาจกเอา จกเอาเหอะเอา เอา จกเอายัง มา มา
ได้หัวออกมา
มา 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 ตี้ตี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ กุ๊ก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  เอาเบ่งยั้งเดียวนี่ แต่ว่าคนลอยออกมานะ อ่ะ อืม อืม กระทะก็นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าว เปิดระบบแก๊สแล้วนะ ก็คือหั่นยากแท้อันนั้นนะ ฮะ
มันยังว่าไม่เจอ
อ่า จ๊ะเอ จ๊ะเอ
ยายเด้อกินอยู่หันเด้อ
เอาคนนั่งอยู่กกกอยู่นี่ปะโถ คนนั่งอยู่ก็มันจะให้เด้อว่า โอ้ ว่าพอปานเพิ่นบ่เฮ็ดให้ให้น้องบักหำน้อย อะเตงเตงเตงอะตะเตงตะเตงตะเตงเตงตะเตงตะเตงตะเตงเตงตะเตงตะเตงตะตุยตุยตะตุยตะตุยตะตุยตุยตะตุยตะตุยตะตุยตุย ตุยตะตุยตะตุยตุย ตะตุยตะตุยตะตุยตุยตะตุยตะตุยตะตุยตุยตุยตะตุยตะตุยตุยบ่บอกละบ่เออว้ายเห็นตะเตียตะตา มาได้แน่แน่ คลิปนี้ขอขอจบแค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ